สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ตูนขน BMW ตระกูล X ทั้งหมดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเซลล์จะไม่ X แต่รถ ซีรีส์ X มีมาให้เพียบเลยนะคะ เริ่มกันที่คันแรกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น BMW X วัน ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว M Sport นะคะ ราคาเพียง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สีขาวนะคะ ส่วนอีกคันหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น BMW เหมือนกันค่ะ เป็น BMW X สาม ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ส่วนอีกคันหนึ่งนะคะ และเจ้าตัวนี้นะคะเป็น BMW จี ศูนย์ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้เป็นตัว M Sport ค่ะ ราคาเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนอีกคันหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น BMW X สี่ นะคะ M Sport ค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ส่วนอีกคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นเจ้า BMW โฉม จี ศูนย์ สอง นะคะ กับ BMW X สี่ M Sport นะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พี่ใหญ่นะคะ เป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ BMW X ห้า นะคะ ปี สองพันสิบห้า คันนี้ค่ะ ราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจ X ไหนนะคะ X รุ่นไหนสีขาวๆอวบของ Breyton Sure นะคะ ลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ทุกคันนะคะ มี warranty ให้ด้วยนะคะ สนใจสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ นะคะ แอท เอ ดี ดี เก้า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  สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.